เมื่อเช้าล่างหนาบ่หลอน ขอบตาว่าท่านออก จักราชบ้านฉันโอ้ยใจดี ใจดีก็บอยศิริชัยเนี่ยด้วยครับ วันนี้อยู่บ้านตูมตำบลทองหลางอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาติดถนนใหญ่เลยครับถนนเส้นโคราชจักราช ห่างจากโคราช20 กว่ากิโล มืออื่นอยู่ปทุมราชบ่แม่นบ่ครับ อย่าง
เอาน้ำเข้าไป
มืออื่นอยู่ปทุมราชแม่นบ่อาจ มื้อนี้อยู่ไกลในเมืองโคราชเลยครับ อยู่บ้านตูมอำเภอจักราชครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ปทุมรัฐ
มื้ออำเภอปทุมราชบ้านหยัง
โคกกลาง
บ้านโคกกลาง มื้อบ้านโคกกลางตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านมีไฟตัวนี้ รบกวนสอบถามในจ้าอยากได้ชุดคุณแอนเพิ่นขายช่องทางไหนบ่ได้ขายหรอกครับผมบ่มีวันหยุดหรอไหมครับ พอดี ที่จริงเพิ่นโละตู้มาตลอดเนาะ2 ปีบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาขายมิแต่เอาแจกน้องๆลูกหลานได้ใส่ แต่ที่นี่เพิ่นเป็นคนซื้อเสื้อผ้ามาใส่เทื่อเดียวบางตัวก็บ่ใส่เพราะว่าเวลาเพิ่นช็อป คุณแอนเวลาเพิ่นซื้อของเนี่ย เพิ่นบอกว่ามีเวลาไปเนาะแต่พอเพิ่นไปเพิ่นสิซื้อมาทีละหลายๆไหมครับแล้วก็สั่งออนไลน์มาทีละหลายๆบางเทื่อก็บ่ใส่ มันก็สะสมมา2 ปี ก็เลยเอาออกมาโลตู้2 มือผ่านไปแล้วผู้ใดผ่านก็แสดงว่าผ่าน คิวงานต้องดูที่แอปฟ้านะ ดูที่แอปฟ้าพิมพ์หาคณะหมอลำใจเกินร้อยหรือคิวงานหมอลำใจเกินร้อยมันขึ้นเลยต้องไปดูแล้วก็ต้อง save ไว้นะผมเองก็จำบ่ได้เพราะมันมีงานทุกมื้อเห็นป่ะฮะ มีงานทุกมื้อปุ๊บเนี่ยมัน ก็บสนะสิจำไฟบีมจักโตครับ34โตครับ ฝนไม่ตกนะครับ อยู่นี่ฝนบ่ตกด้วยครับ ผมเอาอันนี้ไปให้เบิ่งก่อนฝนบ่ตกด้วยฮะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับพร้อมที่จะทำการแสดง มาโหลดออกมาโหลด ต้องเข้าช่องทางไหนครับจะได้ติดตามอ๋อโลตู้แอนอรดี ครูเบียร์มาบอกเมื่อนี้ใกล้บ้านเพิ่นนาสิมาได้ครับ เขายังไปเบ้าเรื่องฝ่าเรื่องฝนหรอพี่น้อง บอกเรื่องอื่น บอกประเด็นว่าสิมาบ่มาเอาผู้ใดสิมาขอเสียงนะ <coughs> ผู้ใดกำลังเดินทางมาผู้ใดสิมาขอเสียงนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยคำถามกาฟิวไปใส่นอยายบึงไปใส่ครับ แม่แดงอยู่ใส่ครับเกมบอลอยู่ใส่ครับนี่มูเจ้า พิจารณาเบิ่งเนี่ยมันคักๆซะก่อนคิดหน้าคิดหลังซะก่อนแหน่ตอนนี้ผมเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยผมเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย ผมอยู่ใสเนี่ย คือคนเข้ามาไม่พร้อมกันเนาะ ผมบอกไปแล้วบางคนกับบ่ท่านเข้ามาได้ฟัง บัดรุ่นเนี่ยเล่นแสดงอยู่ใส่ผมสิเขียนป้ายปิดหน้าผากเกี่ยวของไว้เลย บ้านตูมอำเภอจักราชจังหวัดโคราชครับผม หาปากกาให้กูเนี่ยสูกูสิเขียนใส่หน้าผาก หาปากกาไม่พอเนี่ย กูสิเขียนใส่หน้าผากกูไว้เนี่ย ติดไปไว้ได้บีบอยแมนอยู่ ที่จริงไม่น้องคอมเมนต์ตอบอยู่ด้วยครับ มีน้องคอมเมนต์ตอบอยู่ตลอดอยู่ว่าแสดงอยู่ใสแล้วผมก็สิเว้าไปตลอดอยู่ และแคปชั่นมันก็มีอยู่ครับ อยู่บนโพสต์ มันก็มีอยู่ว่า อยู่ใสครับบ้านตูมอำเภอจักราชบ้านตูมตำบลท้องหลางอำเภอจักราชจังหวัด นครราชสีมาครับอันนี้ผมมาไล่เนี่ยคือมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องมาเบิงคอนเสิร์ตใจเกินร้อยสำหรับมื้อนี้อันนี้คือวัตถุประสงค์ในการไลฟ์สดของผมเนาะ พี่น้องที่เคารพครับ
มาแล้วค่ะ
เขียนใส่กระดาษเขียนแบบกลับหลังเนี่ยอันอาจเดี๋ยวไอ้เขียนกัน โอ้ตัวหนังสือบองงาม <laughs> บ้านตูม เอาไหมเอาไหม ตัวหนังสือจะเป็นบองงามให้เนาะบอยศิริชัยมันเคียง มันแนวหมอลำเนาะถือตะไม้บ่ได้ถือปากกา เขียนคันบ่เขียนบ่แล้วดอก คันเขียนติดหน้าผากแล้วอันถามอีกอยู่นี่สิถือว่า อย่างดีนะ เขียนกลับหลังพร้อมที่พี่น้องเพราะว่า ฮาลาคนกับสีถามอีกได้ป่ะนี่ถามอีกแม่นหยังละบ้านตูมอำเภอจักราช กินข้าวยังบ่ยิ้มกับเคิกบ่เป็นหยังครับเพื่อพี่น้องสิได้เข้าใจ เอาแลกซีนมาเนี่ยครับ มีไผอยู่ห่างพาบ่ มากูติดใส่หน้าผากกูเบิ้งกันน่ะ เอาแท็กซี่ไม่ให้ติดใส่หน้าผากเนี่ย
โอเคค่ะ
นี่เอาไว้ยังสี่เนาะเห็นพี่น้องเห็นอยู่เป็นบ่ หมายความว่าผมแสดงอยู่บ้านตูมอำเภอจักราชจังหวัดโคราชนะครับ อันตว่าผมคือสิบ่สามารถพิมพ์ได้อีกผมมันต้องเขียนถอยหลังแม้เพราะว่ามันเป็นกล่องหน้า คันผมสิพิมพ์มากาฟิวนางหยุดเต้น กาฟิวเบิ่งนางอยู่เต้นเบิ่งแอนอรดีอยู่พิจิตรน้องเพชรน้องพ่ออยู่ขอนแก่นบอยศิริชัยนางอยู่ห้องแต่งตัวหลังเวทีอยู่บ้านตูมอำเภอจักราชจังสิบ่ครับ อยู่กองพัสดุอยู่ห้านพระ ถามคนดูแลห้านพาเบิงมันมีกองอุปกรณ์อยู่นั่นน่ะ บางคนก็รู้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็ถามแต่ก็บ่เป็นหยังผมก็ถือว่านี่แหละ อันเพราะว่าประเด็นสำคัญผมอยากให้รู้ว่าผมอยู่บ้านตูมแต่ว่าอันอื่นผมก็สิตอบแน่บ่ตอบแน่ อยู่บ้านตูมอำเภอจักราชนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่สิผมสิมาไล่นี่คือให้พี่น้องเนี่ยรู้จักว่าผมอยู่บ้านตูม อำเภอ จักราช ครับบ้านตูมอำเภอจักราชครับ อันนี้วัตถุประสงค์ในการมาไล่สดของผม เนาะส่วนคำถามอื่นมันบ่เป็นวัตถุประสงค์ของผมแต่ว่าคัน ผมเห็นผมก็สิอ่านคันผมบ่เห็นผมก็สิบ่ได้อ่านครับ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านตูมครับผมบ้านตูม อันส่วนอื่นๆนั่น คันผมเห็นคำถามผมก็สิตอบ ทางเทียมีคนตอบในคอมเมนต์อยู่เด้แต่ว่า คอมเมนต์คำถามมาแล้วบ่อ่านแหมบ่อ่าน จังหวัดอีหยังมาตีหาเบิ่งในใส่ปัญญาไปหาเบิ่งใน GPS เอาเด้อ ผมพิมพ์ได้ซ้ำนี้ครับเพราะว่ามันสุดกล้องแล้วนี่ มิกเห็นบ่พี่น้องมันก็สิ มีซุ้ม อันถามอย่างเดียวบ่ใส่สมองนี่ไม่ถามอีกว่าจังหวัดอะไรครับนะ เร็วๆเร็วๆ โอ้ยกูซื้อมาหลายกระดอ เขาก็ไม่ได้กินดีดอกมื้อนี่ ตั้งใจให้ซึ่ง ซุ่มอยู่ลูกน้อง พยายามอยู่เลยครับพี่น้องเนี่ยมันเพราะว่ามัน พิมพ์ มันต้องเป็นอหย่างก่อนมันต้องเขียน ถอยหลังไหม ประเด็นคือมันต้องเขียนจังสิ เพราะมันเป็นกล้องหน้า แล้วบ่งจากว่าอีหยังอยู่ไสติอาอ้ายเป็นให้ดูแลให้เบิ่งน้ำเขานี่
มันเบิด อันเทปน่ะ
เป็นไปบ่ได้วันเบิดเทปแล็กซินหัวหนังสือกับมีกูก็ซื้อ บางคนก็ถามกวน บางคนแบบเพิ่นถามโดยความบ่รู้แม่นอยู่ครับเห็นอยู่แต่ว่าอันผู้ถามแบบว่า บางคำถามมันคือ มันเป็นคำถามที่ปัญญาอ่อนเนี่ย เมาซะบ่แล้ว พยายามย่านพี่น้องบ่เข้าใจนี่คือความพยายามของผมเด้อผมบ่ได้เฮ็ดใส่ อ่ะ อ๋อ นี่แหละพี่น้อง เป็นบอยศิริชัยมันต้องสามารถ เฮ็ดได้ทุกอย่างในสิ่งที่หลายคนเขา เฮ็ดบ่ได้ เอา นี่ติดเสือบ้านตูมอำเภอจักราชเนาะ คันบ่ฮู้จักจังหวัดก็ บ่ต้องฮู้ต่อไป แปะข้อเสือนี่สิอ่านบ่ล่ะนี่สิว่าเคียงคอมเมนต์แปะหน้าผากนี่มันอาจสิชัดเจนเลยก็ผมสิว่าแปะหน้าผาก ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ พี่บอยอย่าบีบหน้ามันบ่เลิศมึงไปเบิ่งยวน Facebook ไล่สองช่องทางเนี่ย TikTok มันเป็นจังซี่ไล่มามันก็บีบให้โลด หากินคอมึง บีบหน้าบ่บีบมาก็ยาก ซอรอ ถามแนวเป็นแต่ถาม เขาเอิ้นว่าคนสวดลวดปากมอ มื้อนี้ได้อาจมานำรถนี่ก็พอแห้งแล้วเด้มื้อนี้ พ่อซุ่ม นั่นอยู่ เห็นไปบัดนี้ มื่นวันผ่าเด้ <laughs> มื่นวันผ่าเด้ไก่ห่อนไก่ห้นแล้วเด้ อย่างมาสู้หน่อยๆครับปั๊บทันทีโหลด ไปใช้ละว่างหัน มื้อนี้วันโกน มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าว กินข้าวน้ำกันครับกินข้าวเราก็สิแต่งหน้า มื้อนี้เล่นซอดแจ้งครับอยู่บ้านตูมอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาครับ มาเด้อพี่น้องปองไปทุกๆแพลตฟอร์มเลยผมไล่ทั้งสองช่องทางเลยมื้อนี้อยากให้พี่น้องมาหลายๆครับเป็นงานแรกที่มาเล่นในไก่โตเมืองโคราชเนาะ ซึ่งตอนช่วงกฐินที่ผ่านมานะครับเฮาไปเล่นอยู่ ปะท้ายบัวใหญ่ล่ะค่ะอยู่อำเภอใดแน่ล่ะปักธงชัยครับไปเล่นมาแล้ว นะฮะ ไลฟ์คุยไปน้องบอยไม่ต้องอ่านจ้าอ่านอยู่ครับผมบ่ได้ซีเรียสหรอก ผมหายแล้วผมก็ผ่านไป